สวัสดีชัน channel ครับผมเจอกันตอนเช้าครับ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวจะกินข้าวกันครับอาบน้ำเสร็จแล้วรอทีมงานเราหัวหน้าไปแล้วครับเอาแบ็คโฮไปลงก่อนแล้วกลับมาเอาเสา ทีมงานเราก็เพิ่งจะอาบน้ำกัน เพิ่งจะเอาแบตมา ใส่รถเพิ่งจะสตาร์ทได้ครับผมตั้งแต่วันมาแล้วจอดไว้สองวัน เมื่อวานชาร์จแบต ทั้งวันเลย แล้วเมื่อเช้าชาร์จอีกต่ออีกนิดนึงสักชั่วโมงหนึ่ง ก็ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงครึ่งครับผมยังไม่ถึงเจ็ดโมงเลย บรรยากาศธรรมชาติก็จะเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมเลยเดี๋ยวไปทำงานก็ไปไซต์งานเดิมครับไซต์เมื่อวานยังไม่เสร็จครับ วันนี้น่าจะตอกเสาเสร็จแล้วก็ขึ้นแผ่น ก็น่าจะโอเคแล้วครับวันนี้ งั้นก็ต้องมาเอาแผ่นไปลายแผ่นไว้อีกไซต์หนึ่ง ก็ไม่ไม่แน่ใจครับว่าเขาจะเอายังไงต้องดูก่อน ทำเสร็จเร็วก็โอเคครับกลัวมันจะ ช้าเพราะเหลือเสาอีกสามสิบต้นผมก็แป๊บเดียวครับตอกลงแต่หลุมมีปัญหาอยู่หลุมหนึ่ง เดี๋ยวต้องแก้ไขหลุมอีก หลายหลุมอยู่มันห่าง เดี๋ยวกินข้าวอะไรกันก็ไป ทำงานครับ ไหวไหมเจ้าอี้เจ้าอี้ขี้แตก กับข้าวก็ซื้อมาเยอะเลยมื้อเที่ยงไว้เผื่ออยากจะกินก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวแกไปแต่เช้าเลยครับตื่นมาไม่ทันแก พอตื่นมาหกโมงกับหกโมงแต่แกไปน่าจะหกโมงนั่นแหละ ได้ยินเสียงอยู่ แต่บางทีก็ตื่นก่อนแก ซื้อมากี่อย่างไม่รู้ หกอย่าง อาหารแถบนี้หวานเจี๊ยบทั้งนั้นเลยมีแต่ของหวานหวาน ผัดหน่อไม้ ไข่พะโล้ พะโล้สอง อะไรนะแกง ต้มแกงป่าไก่ใส่มะเขือออกมะเขือเหลืองมะเขือขื่น ผัดวุ้นเส้น กับอะไรไม่รู้ แกงแกะ ก็เช้านี้ก็ตอกเสาเสร็จแล้วครับเหลือต้นหนึ่งต้นที่เจาะไม่ได้ แล้วก็เดี๋ยวรอขึ้นแผ่นครับเสาขาดไปต้นหนึ่งหัวหน้ากำลังไปเอาเสาอยู่ นับมาสามสิบสองต้นเมื่อเช้าไม่พอ ตอนนี้ก็กำลังเดินปรับรูครับ ยาวนู่นเลยครับ งานวันนี้ก็ขึ้นแผ่นกันก็ชิวๆครับผมขึ้นแผ่นใส่น็อตไปเรื่อย น่าจะจบวันนี้ ปรับปรับ ถ้าปรับเสร็จวันนี้พรุ่งนี้ย้ายไซต์ ตรงนี้มันไกลครับ เกือบถึงถนนเพชรเกษมเลย ประมาณสัก สิบกว่ากิโลครับออกจากบ้านพักมา เหลือแผงสุดท้ายครับขึ้นหนึ่งสองสาม สี่ขึ้นมาจบแล้ว น้ำแข็งติด อมน้ำแข็งอยู่ครับเหนื่อยพักแป๊บนึงเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าต้น พักก่อนพักก่อน กำลังไล่ปรับ แนวกาเลนครับได้แล้ว เหลืออีกแผ่นหนึ่ง ไล่ใส่น็อตตามนะครับเดี๋ยวกำลังจะเดินไปเอา มอไซค์ครับขี้เกียจเดินแล้ว ไกลจัดกว่าจะกลับมาถึง ครับหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จก็จะไปลุยงานกันต่อครับผม แถวนี้เลี้ยงวัวกันทั้งนั้นเลยครับ เลี้ยงวัวเลี้ยงวัวเลี้ยงวัว ออกไปเลยทางนี้แหละ
ไปได้เลย
ไปได้ วิ่งกันให้ตรึมอยู่วิ่งผ่านหน้าบ้านเนี่ย
มันไปได้ดี
อืม ผ่านทุ่งนานึกว่าทำปลูกหญ้าอย่างเดียวก็ทำข้าวแต่หญ้ามันเยอะเนาะ หญ้าเลี้ยงวัว ยังไม่ถึงฤดูนาปีเขาเลย ฝนตกก็แช่อยู่กันแบบโทรมๆเลยเนาะ อยู่กันแบบแบบโทรมๆแบบ
ไปรุ่นใหม่ไปรุ่น
เออไม่มีแบบสลับ ขนาดมีที่มีทางของตัวเองนะสิบไร่สามงานนี่ขนาดว่า กระแต กระรอกกระแต กระแตกระจอน แน่แต่แบบ นี่ไม้ตู้เยอะแยะเลย ไม้ไผ่ บรรยากาศนาไรนา โอ้นกกระยางขาว มีแต่ตัวเป่งๆเลย อีเสีย ไม่ กระยางขาวกระสา เหมือนในนั่นเลย เหมือนฟลามิงโก้เลยนะ พัดลมพัดลมก็มี พัดลมก็มีขาย ไม่ต้องไปไกลเลยวิ่งมานี่ เสร็จชวบเลย เออ เดลิเวอรี่ ขึ้นถนนใหญ่แล้ววิวธรรมชาติมันก็โอ้โห โดนซะหนึ่งดอก เจ๊เขาจะเลี้ยว เสียบไปแล้ว ช่วงบ่ายครับผมก็ไล่ปรับเนาะตอนนี้ไล่ระดับความสูง แล้วก็ไล่ ซ้ายขวา ปรับจนสุดแล้วครับแล้วก็ไล่ใส่น็อตตาม กับเต้าอี สาวเสื้อเขียวก็ชื่ออะไรนะ ฮะ
ใครอ่ะ
เอาก็ เห็นจี๊ดไปเลยเนี่ยนั่งข้างอ่ะ ไม่มียังไงเห็น
มีรถมีรถอยู่คันราคาสามหมื่นกว่าบาท
ไหนอ่ะ
มิตซูไซโคน สามหมื่นห้า
รถที่ไหน
นี่
ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์เองอีก
ใช่เหรอ
<laughs> ใช่สิ
ไม่เอาอ่ะ
เอาใช้หน้างานอ่ะดี
<laughs> ไม่มีไม่มี
บอกอะไร
ฮะ
เออไม่บอกอะไร
แล้วมาสาวเสื้อเขียวชื่ออะไร ไม่มีที่ไหนไม่มีเห็นอยู่ไง
เออเดี๋ยวคาราบาว
เย้ยเสียบ พ่อลูกเขาปรับ สาว ครับสเตย์นี้ก็ถือว่าปรับขึ้นแล้วก็ปรับเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่ใส่น็อตเทปูนแล้วก็มาใส่น็อตแล้วก็ติดติ๊กเกอร์ก็จบครับ น็อตบางตัวมันใส่ไม่ได้ยังยังต่อยังอัดไม่ได้เพราะว่าปรับระดับไปแล้วเดี๋ยวมันเคลื่อน กำลังเริ่มเก็บกลวยมาแล้วครับ เดี๋ยวย้ายไปน่าจะไปลายแผ่นครับ เหนื่อยอีกแล้วเหนื่อยในเช้าเย็นๆทุกวัน ครับลายแผ่น อีกชุดหนึ่งแล้วก็ลายแผ่นเสร็จกำลังใส่น็อตกันครับของพกเป๊กๆอยู่นี่แล้วก็ นี่ใส่อยู่บนน็อตตัวหนึ่ง งัดงัดจิ้มอยู่นี่ครับ สี่โมงครึ่ง เตียวเตียว
เกียวติ้วโสดครับ
สนใจเลยโสดครับ เดี๋ยวเร็วๆนะตีโอ้โหรอคนเดียวนี่
โอ้ทำงานก็ช้า
ตายทำงานช้าว่ะ
สาวก็จะมองโอ้ตาย
โอ้โหตายชีวิต
ชีวิต
ไม่
ก็บอกให้เขาคนเดียว
ถ้าพี่ได้ตรงนั้นพี่ก็ทำกันหรอวะ
โอ้ช้า ทำงานช้าเรา รอคนเดียวจะกลับบ้านนี่ เสร็จแล้วครับวันนี้
มีประเด็นอีกอ่ะไอเราก็ชอบมีประเด็นซะด้วย
ปิดหัว อะ
ใส่หัวแดกๆไงดู
แต่ร้านก๋วยเตี๋ยว
เนี่ย
ทำซิใส่ไม่ดีดูเนี่ยดู
เอ้า
โอ้โห
เสร็จช้ากว่าเขาก็เอาไปเก็บสิ เดี๋ยวผมกลัวผิด มันไม่จะเสียบเข้าไปไงเดี๋ยวติดลม เดี๋ยวติดลมอีก ครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วครับผม
เดี๋ยว ถ่ายรูปพี่มึงนี่ เออถ่ายให้หน่อยก็ถ่ายรูปพี่จะกลัวอะไรวะ
รถก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนเดิม แบต
เป็นอะไรระแวงอะไรเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าแกะออกมาชาร์จไว้ทั้งวัน
แต่ถ่ายตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เพราะกลางคืนต้องใช้ ปลั๊กไฟครับเสียบพัดลมนอน
โยโย่
โอ้แย่ บรรยากาศตอนเย็นเหมือนเดิมครับผมทุ่งนาวัวควาย ห้าโมงครับตอนนี้เลิกงานมา โอ้ยเหนื่อยทั้งวันเลย ครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปต่อไปเนาะก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม ลุยสู้งานอยู่เพชรบุรีก็เหนื่อยครับแต่ไม่ดีไม่แดดเท่าไหร่ ก็พอได้อยู่ ดำหมดแล้ว ก็ โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
อะไร โอ้โหแต่ละรูป